แหมแหมไปอย่างนี้ไม่ได้ไหมผมไม่อยากเล่นน้ำตกไปอย่างนี้ไม่ได้
มีเวลาหนึ่งนาที
ผมไม่ไปได้ไหม
เวลาหนึ่งนาทีนะครับแปดโมง
อันนี้ครับก็เช้าวันที่สองนะครับ สำหรับวันแรกเป็นไงครับคุณเอ็มครับ
สบายสบายครับ
ทำไมต้องแอคคุยดีๆนะแอคแบบปกติอะไรแอคอะไร
สบายสบายครับ
หมวดนี้ซื้อจากไหนครับ
อันนี้สั่งพิเศษครับผม
อ๋อ
Limited Edition
เดี๋ยวแนะนำคนข้างๆให้ผมได้ไหมรู้จักหน่อยไหมครับข้างขวา
อันนี้น้องใหม่ครับน้องใหม่ครับน้องใหม่
ไอ้ไอ้ชื่อน้องชื่อน้องใหม่หรือชื่ออะไรครับ
น้องคนใหม่คนมาใหม่ครับ
อ๋อเนื้อตาเราอาจจะคุ้นๆนะครับแอคแล้วก็หนึ่งเดี๋ยวผมไข่กว้างไป อ๋อ มีน้องมอมอนะครับ อันนี้
พูดใหม่
ดูดิสว่างปะล่ะ
วางเลย
อืม
โบ๊ะเลย
ดูความสวยของเขานะครับ
และอะไรขนาดนั้นนะคนอื่นถ่ายไกลแล้วหนูมาถ่ายใกล้เลยพี่ว่างละ
ทุกคู่ เขาชอบบอกว่าอยากออกช่องผมครับเออผมให้ออกเต็มเต็มตาเต็มหน้า
ช่องพี่หนูยังไม่เคยดู
เอาเหรอเอาช่องพี่ไม่ลงอ๋อได้
หลอกเล่น
ทำไปนะ
หลอกเล่น
ดูน้องมอน่ารักมากเลยครับติ่มเตี้ยมใสๆซื่อแต่แม่งนางมาลายจันนะครับคนนี้อย่าไปมองนะครับรวมนะครับเนี่ยก็เหมือนเรื่องคุณทุนของคงครับ ปีศาจแปลงร่างงายมาอะไรประมาณนี้ครับนะครับดูให้ดีครับ
ไม่ใช่คนเดี๋ยวเขาเรียกไม่ใช่คน
ใช่คนปีศาจชัดๆเดี๋ยวเราก็ไปน้ำตกเขาบอกเดินไปแป๊บเดียวถึงแล้วน้ำดาวน้ำตกนะ ไปทางนู่นนะครับแต่เนี้ยทางลัดเราจะไปทางลัดแล้ว <laughs> ทางลัดจะไม่ผ่านน้ำตกนะครับ ก็กระเป๋ายี่ห้อเลยนะ
เยรู้
อันนี้ครับอยู่นะครับวันนี้ผมไม่ได้ว่าเขานะครับแต่
เขาบอกให้ใส่กี่โล
สิบโลไงก็สิบโลอ่ะ
ก่อนมา
สิบโลอ่ะ
ก็เนี่ยมาบอกเขาแบกอยู่สิบโลอ่ะบอกอยู่เจ็ด
นี่ครับไปแล้วครับวันแรกขาดหมดแล้วครับ
แล้ววันที่เหลือผมจะอยู่ยังไง
ใช่แล้วผมอยู่ไงตั้งสี่วันครับเนี่ยใจร้ายนะครับ ผมไม่ได้ว่าอย่างนี้นะครับกระเป๋าดีทุกอย่างทุกทุกอย่างดีหมดครับแต่แม่งขาด <laughs> ภาพรวมดีตัวรักดีแต่แม่งเดี๋ยวแสงไม่ก็ไม่ถึงแต่มันขาดนะครับมันขาด นี่ครับรีวิว
คิว ซี มา
มันขาดนะครับหลุด คิว ซี มาโอ้โหแย่เลยครับ กระเป๋าวันแรกนะใช้ครั้งแรกเลยนะครับ โอเคนะครับก็ไม่ได้ว่ากันครับของใช้นะครับ เดี๋ยวส่งไปให้ครับ
ส่งไปให้ครับ
รบกวน ที่หลังไม่
ครับเราก็เริ่มออกเดินแล้วนะครับ เอ้าโหตรงนี้ พูดถึงนี่ มันนอนได้หลายที่นะ เฮ้ยโหตรงนี้ก็นอนได้นะ เรียบมิ่งเลย
ต้องเชื่อ
ไปแล้วนู่นขึ้นทางซ้ายเนี่ย นู่นไต่ไปละ ไป นะครับ เดินมายังไม่ถึงห้าทีเลย นี่ ขึ้นแล้วครับ เราก็ดันขึ้นน้ำตกไปเรื่อยครับ ไม่รู้จะถึงที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่
ติดก็เดือด
ไอ้เหี้ย หมดเนินเมื่อกี้ยังไกลเลย มา มาอย่างไกลเลยเนิน เย้ย เห็นเนินเป็นนมเป็นลมเห็นนมสู้ตาย เฮียเห็นนมเห็นนมปลอมเมื่อกี้ไป ไป ขึ้นไปบนต่อนะครับ
ถ่ายจะทุ่งไอ้ชิบหาย
เอ็มเอ็มรู้ไหมว่าพี่ลูกหาบเขาบอกว่าไอ้ที่แปดกิโลเนี่ย เราเดินแบบเนี้ย ตลอดเลย
เหรอ
ก็คือเราดันเดินขึ้นน้ำตกอ่ะ ดันขึ้นน้ำตกเสร็จมาก็ถึงลานอ่ะแค่นั้นอ่ะจบมีไม่มีอะไรมีแค่นั้น
เหมือนกันขึ้นจาก แล้วแล้วดันขึ้นก็ไปนอนข้างบนเลยแค่นั้นเลย
ใช่อันนี้ก็ feel มรณะผสม ถ้าใครจะไป เด่นช้างนอนซ้อมเดินเด่นช้างนอนเลย ไปไปพี่เขารออยู่
ถ่ายแต่ทุ่งให้กูดูอ่ะใน YouTube อ่ะ
ช่องไหนครับเอ่ยชื่อเลยครับเขา
ทุกช่องอ่ะดูมาทุกช่องเห็นแต่ทุ่ง
ยก ยกเว้นช่อง
พูดเลยว่า
เออน้องงั้นนี่วะ เออพิจารณาเริ่มเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้ว จากพันข้อนะได้ข้อหนึ่งละ นี่นะครับ จะเปรียบเทียบว่านี่เขาเรียกว่าเนินชิบหายครับผม
วันที่สองวันที่สอง
ไหนครับพักครับ
สอง
อ่ะครับมาถึงน้ำตกแล้วครับน้ำตกอะไรครับ
ยี่สิบวา
อ๋อ
ยี่สิบวา ชาววา
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ยี่สิบ
ตาดชาวา
ยี่สิบวาเองเหรอ
รอดแล้ว
ฮอดเลยเอา
ตาย ลายรอดแล้วตาย ลาวว่ะ
ตายตายตายลาวะ
โอเคครับ
ตายลาวะ
มาดูความสวยกันดูว่าสวยขนาดไหนนะครับ มาดูครับความสวยขนาดไหน ดูครับ สวยอยู่
ขอกินข้าวก่อน
นี่ครับน้ำตกตาลาวานะครับ อ่า สวยอะ ใช่ไหมที่เขาเดินลงไปถ่ายรูปกันนะ ใช่ดิเขาเดินไปถ่ายรูปกันตรงนู้น ตรงนู้นจริงๆ
ไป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 หรอ
เขาไปเดินถ่ายรูปนะผมจำได้ เรามาถึงแล้วนะครับ ไปครับพอน้ำตกไปก็เดินไปต่อนี่น้ำตกนะครับอะไรนะน้ำตกอะไรนะ
ตาดชวา
ตาชวานะครับไปลาก่อนนะครับ ไปครับ พ้นน้ำตกมาก็นี่ เดินดีๆนะครับไม่ต้องรีบ
ระวัง
เก็บ
นะ
เก็บไกลเลยนะ ครับเดี๋ยวไปดูข้างในสัก ร้อยเมตรนะครับถ้าทางไม่เปลี่ยน เป็นอย่างนี้ก็จะถ่ายใหม่
ไม่ได้เปิดมา
อ่าครับก็ ตอนนี้เราเดินได้ก็น่าจะโลกว่านะ สัญญาณปั๊บไอ้จัดเติมไฟนี่คือลาวใต้ไอ้นี่คือภูเขาควายครับวันที่สองดูครับมาทางเล่นมือถือกันอยู่
เฮ้ยมาแล้วจริงๆด้วย
ดูครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของไทยเหรอพี่
ไม่ของเรา
นี่ครับทางนะครับ โอ้โหชันตลอดทางนะครับ ก็เดินเรื่อย
เติมไฟก่อนเติมไฟครับเติมไฟ
ใกล้ถึงน้ำยังครับพี่นำทาง
เติมไม่ได้อ่ะพี่อ่ะ
ไม่ไปเหมือนกัน
แหล่งน้ำประเภทที่แบบ
มีขีดเดียว
ไม่ไม่กดส่งไว้ก่อน
แต่กดใช่กดไว้ก่อน
ยังเหรอ
กดส่งไว้ก่อน
ครึ่งของครึ่งแหล่งน้ำยัง
แล้วคนที่บ้านก็ไม่ยอมกู้ไฟให้นะ
โอ้บนบนนี่บน
มันกู้ได้กี่ครั้งอ่ะสาม
คือ
แป๊บนึงขอโทษแม่ก่อน
ครั้ง
ดูนะครับ
อะไรของมันไว้สัตว์
อุ้ย
โทรไม่ได้
อันนะครับใคร
ผ่านทางลาดมาแล้วนิดนึงแล้วก็กำลัง
ใครกิน ใครกินน้ำแบบว่าธรรมชาติได้นะเดินมาสักโลหรือโลครึ่งเนาะ
ยังไม่ถึงลานคน
นะ มันจะมีน้ำเติมเงี้ยจะได้ไม่ต้อง
โลอะไร
ไม่ต้องอ่า
อ้าวจริงเหรอ
ถือมาเยอะ
พี่เข้ามา
ถือมาเยอะนะครับนี่ผมคิดผมบอกไปแล้วจะได้เอามาแค่ขวดเดียวนะบริหารน้ำได้ น้ำหนักจะไม่ไม่เยอะ
แปดร้อยเมตร
ก็ประมาณโลงแหละเชื่อพี่ ทางก็ชันครับสำหรับมาก็คือ เปรียบเทียบได้เลยว่าเด่นช้างนอนชัดๆวันที่สองนะครับ
มาแล้วแล้วโย
แต่วันนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานเยอะอากาศไม่อับครับเย็นๆเดินได้อยู่ เป็นไงครับวันนี้ได้พอได้ไหมหรือไม่ได้เลย
สบายสบาย
โอเคครับ
มือใหม่เดินได้ครับ
อันนี้ได้เข้าสองแล้วนะรอรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนรอฝูง พิจารณาเป็นพิเศษ ดูซ้าย
ลมแรงลมแรงเหรอตรงเนี้ย
มันว่าผมหอบเลย แป๊บนึงครับผมไปรีวิวข้างหน้าต่อ จากเมื่อกี้นะ ไอ้ที่กล่องน้ำก็ เนี่ย ร้อยเมตร ได้ไหม ได้ไหมประมาณร้อยเมตรครับถึงตรงนี้ ก็จะมีลาบแค่ตรงเนี้ย สุดกล้องผมกัน ตรงที่ผมนั่งเนี่ย แดดออกแล้ว กี่โมงแล้วเอ็ม
เก้าโมงยี่สิบ
ตอนนี้ผมถึงตรงนี้เก้าโมงยี่สิบนะครับ เลยกอไผ่มาหน่อยนะ นี่ครับ อากาศดี กว่าเมื่อวาน หรือเริ่มแย่กว่าเมื่อวานเพราะแดดยังไม่ออก มาครับ เดินจากลาบๆมานะครับ นี่ร่องรอยเลยเนี่ยรู้เลยเนี่ย เตาถ่านเนี่ย ด้านนี้นะครับผม ไปกันต่อ จากเรา นั่งกอไผ่จากที่เรานั่งเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะสลับ นะครับเนิน สัก ห้าสิบเมตรนะครับสลับกับทางตรงไปเลยแบบนี้ จากเราดันน้ำตกขึ้นมานะ นะจะเป็นลาบๆ <coughs> สลับเนินนะครับ ก็ได้หลายกิโลอยู่ นี่ครับ ไปครับยังไม่เจอนะแต่ก็ยังได้เสียงยินเสียงน้ำตกอยู่ เป็นระยะระยะ ไปครับ นะครับตรงน้ำตกก็จะมีแคมป์สามารถกางได้ก็กางอยู่นะมีกลุ่มนึงกางก่อนเขาดันจากเมื่อวานขึ้นมานะครับเห็นเขาน่าจะไปกางหน้าน้ำตกตรงนู้น ไปจะไปดูก่อนจะมีไหมไม่มีก็ไหลยาวเนี่ยไม่เอ่ยไปต่อ นะครับ นี่คือ แคมป์นะครับ แคมป์อยู่ตรงนู้น มีคนลืมไอ้บ็อกเซอร์ไว้แล้วไอ้เกงเลกกิ้งอ่ะ ขาสั้น ก็คือตรงเนี้ย วันแรกเขาจะมานอนที่กันได้นะป่างั้นที่ผมถ่ายเมื่อกี้เนี้ย นะครับแล้วก็มาเล่นตกนี้ ก็ เล่นตกนู้นอ่ะมีแอ่งน้ำนอนนั่งอยู่ก็คือชุดแบบเดินเก่งหน่อยเขาจะดันมาอีกสองกิโล นะครับ ตอนเนี้ย ตอนนี้เราก็ เหลืออยู่หกกิโล ถึงเราเดินได้มาสองโล ประมาณนี้ครับถึงแคมป์ข้างบน ใครมือตึงก็ดันมาได้นะ ถามว่าดีไหม อ่าที่เล่นน้ำผมว่าทางนู้นนะเราก็ไม่ได้ไปดูข้างในเนาะมันก็ไม่รู้ อ่ากระดานไปต่อนู้นข้างบนแล้ว นู้น รีบๆนู่นเลย โอ้ชันเอาเรื่องเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมเปรียบเทียบเลย ช็อตนี้นะ เหมือนภาพ ลำคลองงูที่เราล่องมาแล้วเราจะขึ้นแล้วจะกลับแล้ว ผ่านนกแอ่นอะ เออดันขึ้นไปไอ้คล้ายๆเลยว่ะ ความชันอะลูกนู่นเลย ไปครับไปนี่ชันนะ ชันเลยนะครับนู่น ตอนนี้ก็เดิน ในป่าละเมาะ แบบนี้ครับเดิน เอื่อยขึ้นเนิน ตรงมั่งเอื่อยมั่งครับ ก็เริ่มแดดแล้วครับ
ถ่ายพี่ไอไว้
เอาครับเราถึงที่จุดเติมน้ำแล้วนะครับ ข้ามเรามาจากตรงนู้นนะ คือ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับนี่เราไปตรงนี้ต่อนะครับ
มองแล้วนะ ลองกันเลย
เรายังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ
ของพี่บูจับได้กี่โล
ไปเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับ อ่ะครับก็เดินมาอีกสักพักนึง จากตรงที่เรากินข้าวนะก็จะ ลำธารอีกอันนึงนะครับ แล้วเราก็จะเดิน แบบนี้ไปเรื่อยๆเดินเนินๆเอื่อยๆนะครับ เฮ้ย ถึงยวงแล้ว เดี๋ยวเวิ้งแดดแล้วครับ ใช่ไหมครับที่น้อง
วงแดดตอนแรก
วอมวอมมาบอก เออเจอแล้วครับ
ตอนนี้ต้องการ
ตอนนี้ถึงเวิ้งแดดแล้วครับ
สิ่งที่ต้องการคืออะไรครับ อินเทอร์เน็ต
ครับเราถึงเวิ้งแดดแล้วครับ จากนั้นหน่อยเดียว ไม่ถึงร้อยเมตรหรอก นี่ครับ เวิ้งแดดครับ ไม่มีบ้านคนเลยนะ
นี่เหรอ
เนี่ย อดีตบ้านนะครับเปิดกระตอบ
ถึงจะหมดแดดอยู่แล้วกูยังกางร่มไม่ได้เลย
แล้ว เวิ้งแล้วเวิ้งเข้าเวิ้งแล้ว ไป เดี๋ยวไปดูต่อครับ
ไหนแค่นี้
เขาบอกสองเวิ้งอ่ะ อันนี้ครับเราก็ จะเดินมาแบบเนี้ย แดดมั่งอะไรมั่งครับสลับกันไปนะครับ ทางเลยเอ่ย แดดแรงหน่อย ไปครับผม เฮ้ย เดี๋ยว น้องที่วอลมาบอกว่า มันจะมี แดดสองเวิ้ง ถึงอีกเวิ้งนึงใช่ป่ะ เจอละ ใช่ไหมนี่อีกเวิ้งนึงป่ะ ใช่ละ นี่ไงอีกเวิ้งนึง
ทานข้าวเสร็จแล้วกำลังเดินทางต่อแล้วค่ะ
ถึงอีกเวิ้งนึงละเจอพี่เขาละ
เจอพี่ต้อมแล้วใช่ไหม
นี่ครับ เราก็เดินมาถึงภูเขาควายอย่างชัดเจน เราเห็นควายแล้ว เนี่ยน่าจะขึ้นลูกนี้แหละครับ
ฮะ ช่วยนะ
ขึ้นลูกนี้ไง โอ้ยไกลเลยนะ ไปกันต่อครับยังแดดอยู่เหมือนเดิม อันนี้ครับเราก็เดินจากตรงนั้นมาพักนะครับเนี่ยเป็นป่าแบบเนี้ย เราก็ไปอย่างเงี้ยรอบไปเรื่อยก่อนถึงจะเดินท้าย เป็นไงเป็นไงมั่ง เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อย
เหนื่อยอะ ทำไมไม่เอากิ๊กกักมาเดินด้วยครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอันนี้พี่ก็พอมีสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีสิทธิ์
เอาได้
มีค่ะ มี
ได้เธอเราไม่ต้องรู้จักกันละ
มันง่ายขนาดนั้นเหรอแต่คนรู้
ใช่
ไม่เหนื่อยค่ะ
ถามคนนี้ครับ น้องไอคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเลยอายุหวานหน่อย โอ้ไม่มีบอกบุญเลยเยอะนะครับเดี๋ยวเราก็ พักแป๊บนึงแล้วก็เดินต่อนะครับทางก็จะเป็นแบบ เดินเอื่อยขึ้นมาครับแต่อากาศมันร้อนเนี่ย แดดมันแรง นะครับเดี๋ยวไปเจอหน้าต่อ ถ้าสมมติเป็นแบบแบบเดิมเนี่ยก็จะไปโผล่ตรงทีเดียวเลย ก่อนขึ้นเนินนะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะ ให้ดูนิดหน่อย เดี๋ยวก็สักพักไปแล้วครับ อันนี้ครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นข้างบนละถึงตรงนี้ละ นี่ครับพี่คนนำทางนะครับ เขาชื่อพี่สแตมนะครับ <laughs> ต้องเรียกเขาพี่สแตมนะครับมาจำไว้นะพี่สแตมนะครับตามหาเลยพี่สแตม เดี๋ยวคนนี้เขาร้องเพลงให้ฟังนะครับ นี่ครับ
พักปะ
ก็ไปเลยก็ได้นะไปพักดินดอยก็ได้มั้ง หายเหนื่อยยังล่ะ
เราอยากทิ้งกระเป๋า
แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องเดินสันเขางั้นเหรอ
อ่ะครับนี่เราก็ นู่น เห็นเห็นตรงไม้ปะ นี่ร่องอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมีขาวๆอยู่อะ เขากำลังขึ้นไปอยู่ ร้อนจะจัด อ่ะครับทางก็เดินมา ขึ้นมาเรื่อยอ่ะ นะครับ เอื่อย นี่ข้างหน้าเรา เราขึ้นตรงเนี้ย ป่าต้นไม้ต้นเนี้ยเนี่ยครับ เราเนี่ย มี จุดขาวอยู่ คนนึงคนขึ้น วิว อ๋ออย่างงี้ จะบอกเรื่องอะไรบ้างคือเนี่ย เพราะเห็นหินวางบนหินอีกทีเนี้ยลูกเล็กๆคือคุณมาถูกทางละ ลูกหาบเขา mark ไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ครับจะเดินไม่ลงนะ นี่อีกก้อนหนึ่ง พอดีเขาจะบอกผม ผมเดินมาคนเดียวไง นี่ หินนะเขาจะวางตลอดทางเลยนะ ที่แบบว่าพ้นจาก เริ่มเป็นแบบ โซนที่ รอยตีนควายเยอะครับ ไป เอางี้พี่ไม่ได้ว่าหนูเว้ย
ไปดูหนังเยอะไปไหม
แต่ถ้าหนูหนูสู้พี่อ่ะ หนูสู้ไม่ได้อยู่แล้วหนูต้องเข้าร่วมซะ พี่สู้พี่ทำอะไรหนูข้าเขาไม่หนูขอโทษแค่ขอคำว่าขอโทษจบ
คือหนูนั่งเงียบๆพี่ก็ยังเอาอีก
ไม่ได้เอานะเมื่อคืนก็ไม่ได้ถอดเสื้อผ้า
หมายถึงว่าพี่แหมนี่ก็ลามลามกไม่จบไม่สิ้น
โอ้โหจังไรเลยแหละพี่ไม่จังไรธรรมดา
ก็แต่หนูทำเสื้อมาขายให้ หนูจะขายให้เฉพาะคนที่สมควรใส่
ไม่กูไม่ซื้อกูไม่ซื้อ
ไม่ได้ขายให้ทุกคนงั้นหนูให้ฟรีเลยเพราะพี่สมควรจะใส่มากจริง
พี่สมควรหรือใครสมควร
อะไรนะแกทำ
พี่แหละ
อย่าเอาเทพบุตรสุดหล่ออย่างพี่ปิดกล้อง
อ่ะ
เก่งเจ๋อะ
เอ้ยเอ้ยมันเท่มันเท่มันเท่ไอ้มุมนี้เท่
เดิน
คิกกิ๊กเกียจไปตัดโ
เออ
ถ่ายถ่ายถ่ายเลยเนี่ย
อ
เท่ดีออก
อย่าเอาเทพบุตรสุดหล่อของพี่ไปเทียบ
ตอนนี้เรากำลังพักอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปข้างบนต่อ
อย่าเอาเทพบุตรสุดหล่อของพี่ไปเทียบ
อันนี้ในสายตาผมครับ
เปลี่ยนเรื่องทำไม
ผมกำลังรีวิว อี เอ็ม นะครับเสียง อี เอ็ม รีวิวครับก็คือเดี๋ยวเราจะผสมผสานระหว่างเนินมรณะกับ มะม่วงสามหมื่น
เฮียกินมะม่วงสามมือก็ช็อกแหละ
แต่ตอนนี้ผมเหมือนเลยขนมกรุบกรอบสำหรับผมมากเลยผมสามารถวิ่งขึ้นไปได้แต่ผมไม่รู้จะเหนื่อยตอนไหนนะ <coughs> พี่ที่น้อยเมมแบตมันจะหมดเธอเห็นไหมเนี่ย
ผมมีแบตขายปะ
ไม่พี่ก็มีพี่เกียจเปลี่ยน
หนูมีแบตสำรอง
ฮะ อุ้ยพี่มันไกลอยู่นะ ใช่คือเรามองแบบนี้เหมือนไม่ไกลแต่พอบินโดรนจริงเป็นกิโลนะพี่
เฮ้ยโบโดนไปอ่ะครับตรงนี้ลืมบอกไปว่าเป็นจุดเติมน้ำบ่อท้ายตรงนู้นนะ ก็ไม่ค่อยเป็นบ่อควายอะแต่มันเดินเข้าไปในป่านั้นจะเติมได้จุดสุดท้ายนะครับก่อนดันเนินนะครับผม ไปครับดันเนินครับ อ่ะครับนี่เราดันเนินได้มาหน่อยหนึ่งนะครับนี่ก็ ดูวิว
ขึ้นไปอยู่บนก้อนหินเลย
ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูบนต่อกัน
ร้อนชิบหาย
ต่อครับ อ่ะครับเราก็ได้มาสักหน่อยแล้วใกล้จะถึงเนินที่เราเห็นแล้วนี่ครับไอ้ต้นไม้แห้งๆเนี่ยครับที่เราอยู่ที่เรามองจากข้างล่าง ขึ้นมาไอ้แห้งอะไรตรงเนี้ย คือไอ้ตรงที่จุดเติมน้ำสุดท้ายครับตรงนั้นอะคือพ้นอย่างมันคือดันเนินขึ้นมาละขึ้นมาบนภูเขาแล้วครับ เรามองจากข้างล่างมันจะสูงสูงนะแต่จริงข้างบนมันเหมือนต่ำมากเลย เราดันขึ้นไปเรื่อยๆครับแบบเนี้ยดันไปเรื่อยๆ นะครับ ยังไม่ถึง step ตรงตรงนี้ต้นไม้บางอยู่มันเป็น step ที่เขา ถ้าเราเดินมาทางคนอื่นที่เราเห็นคนอื่นเขาเดินขึ้นมันจะเป็นสลับฟันปลา ครับใกล้ถึงอยู่ข้างหน้านี่ ครับ ก็ เดินไปเรื่อยๆก็ วิว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนทีว่ามันจะแบ่งเหมือนแบบนี้ไหม ครับนี่เดี๋ยวเราก็ไปตรงนู้นนะครับ เดินตอนนี้ไป ซิบ ไป ถึงครับผม นะครับตามนี้ ดูทีมงานอิดโรยนะครับผม อิดโรยหมดแล้วครับตอนนี้ นี่ผ่านคลองยันมาห้าวันมาแล้วครับดูดูหน้าอิดโรยนะครับเออหน้าอิดโรยมากเลยนะครับคุณไก่เนี่ย ไก่ปากแซ่บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทาง บูบนเนินแล้วเนี่ย โอ้ก็ว่าแล้วทำไมเขาเดินไวทางมันเรียบอะเนาะ นู่นไปอยู่บน
อ้วนไหวเปล่า
ไปครับ
น้องผู้หญิงเดินตามมาทันวะน่ะ
ผู้หญิงไหน มากับลูกหาบ นะครับนู่น ใกล้ละ นี่ครับกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ อากาศเป็นไงครับ
บอกกันตรงเลยว่า อย่า อย่ามา นอนอยู่บ้าน
แต่ตัวเองมาแล้วอะบังคับให้คนอื่นได้มา
อย่ามาเลย ร้อนจริง
เดี๋ยวก็ ถึงจัดจุดโค้งไปอย่างนี้แหละ แล้วก็ โค้งมานู่นนะปึ๊บ แล้วก็ไปนู่นโน่นเขาอยู่บนนู่นกัน แล้วก็จะถึงยอดละ นะครับก็ ไอ้ตัวช็อตตรงเนี้ยไอ้เหี้ยเหมือนนี่เลยมะม่วงสามหมื่นเลยคล้ายๆนะครับ คล้ายๆดันไปนะครับ อู้ลงมาจากนู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ เดินตามป่ามัน ก็ว่าอยู่มันเป็นลงไปที่ราบไง บนเขา บนเขาแล้วก็มีราบอีกมันสวยนะครับ สวยจริง แอ่งน้ำไปปลายนิ้ว ไกลๆนู่นนะคือแคมป์สามเรานะครับ
ใช่เหรอ
ใช่จ้า
นู่นนะที่เราจะไปพรุ่งนี้
ใช่ ที่อยู่บนยอด
ครับ ดูทางเรานะใกล้ถึงแล้ว นี่ ยอด เห็นเขากำลังเดินอยู่เนาะ ใกล้ถึงแล้วครับ มันหลุดจากตรงป่ามามันก็เดินง่ายนะผมว่าแบบนี้ผมชอบนะเดินนี่เอ่ยอย่างเงี้ย หันดวงหลังไปง่าย ปึ้ม ครับเรามาถึงแล้ว บนยอด ไอ้เหี้ย ชาวนาคนหนึ่งในชีวิตจริงๆไอ้เหี้ย มาเจอทุกสิ่ง ผมมาเจอพี่อีทวงไฟบนเขาครับ ผมมาเจอพี่อีทวงไฟบนเขาครับไอ้เหี้ยผมตกใจแล้ว พี่อีท โอ้โหมีแรงเดินเลยพี่อีทครับ โอ้โหไอ้เหี้ยใช่เลย ผมขอลายเส้นหน่อยนะครับพี่อีท โอ้ ผมมาเจอพี่อีทครับ ใครเห็นกระตาก็เชื่อชาวนาคนหนึ่งในวิตลำพัง ถึงแล้ว ลานข้างบนครับ นู่น ก็นี่ ไม่ทิ้งครับน้องเลย ในที่สุดเราก็ถึง น้องอะไรสักที ต่อไปเราเดินประมาณอีกหนึ่งกิโลนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรานะครับ เห็นอย่างนี้ผมก็เลิกนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เดินไปแคมป์แล้ว อยู่บนยอดละ อีกหนึ่งกิโล นะครับ สี่โมงเย็นเลย เดินไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย วิวนะครับ นู่น เรามาจากหุบนู่นข้างล่าง ไก่นู่น ไปครับเดี๋ยวดูหน้าต่อเป็นไง ก่อนหนึ่งแคมป์สองนะครับ อันนี้มีครับ เป็นไงที่เนี่ยขอสามคำกับที่ไหนเนี่ย
เฉยๆมาก ไม่เหนื่อยเลย สวนหลังบ้าน
นู่นแคมป์อยู่นู่นครับ ตรงต้นไม้นู่น
สวยว่ะ
ครับตรงต้นไม้
ไหนไหนไหนอ๋อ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 ไม่ไกลนี่ไม่ไกล
เธอถ่ายรูปไปทางนี้ท้องฟ้ายังสวย นี่ทางนี้เพื่อน
แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปยอดนั้นที่เห็นข้างหน้า
เราเริ่มคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
นะครับ
อาหารไม่ค่อยถึงสมองอ่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปดูแคมป์เลยดีกว่านะครับดูวิวสวยเนี่ย พอดีผิดแคมป์ครับไม่ใช่แคมป์นี้นะแคมป์อยู่นู่นเลี้ย ใช้เวลาแค่เคี้ยวหมากแหลกไป ไปครับไปดูเลย ไอเราคิดว่าแคมป์ใกล้ๆ นู่น อย่างไกลเลย โอ้ อ่ะครับก็ระวัง เรามาจากทางนู้นนะถ้าเราเห็นแคมป์เมื่อกี้เนี่ย ตรงเนี้ยระวังหลงออกมาทางขวานะไม่ใช่อ้อมไปทางซ้ายนะออกมาทางขวา จากตรงนู้น ได้ที่เรามา แล้วก็เดินเลาะอย่างนี้ ไม่ใช่ออกไปงูนะ เหมือนเด็กดอยอะไรเงี้ย นะครับออกมาทางขวาถ้าเห็นแคมป์ออกทางขวา ตอนนี้เราก็ถึงแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับก็แวะ แวะอาบน้ำก่อนของเราแม่งไกลไงเลยอาบน้ำนี่ก็พระอาทิตย์ตกพอดีเลย นะครับ ตามจริงมันต้องไม่ใช่การเบือนเปลืองแบตเท่าไหร่นะเราถ่ายแลบทำแลบพร้อมกันก็ได้นะนี่ครับพระอาทิตย์ตกครับ สวยจริงนะ สวยครับ เดี๋ยวเราต้องมาตั้งกล้องทำแบบสักนิดหน่อยนะครับสักสิบนาที
พี่ปูทำไมเป็น
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백.